นะครับสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการก็คือเปิดโอกาสให้โอนหนี้นอกระบบทั้งหมดเข้ามาสู่ในระบบนะครับเราก็ใช้คำว่าโอนหนี้เข้าระบบเพื่อพบชีวิตใหม่ นะครับขณะนี้สิ่งที่จะเริ่มต้นก็คือว่าในเดือนธันวาคมครับใครที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับ ถึง 200,000 บาทนะครับที่เป็นเงินต้นเป็นหนี้มาก่อนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั้น สามารถที่จะมาขึ้นทะเบียนนะครับที่ธกส.และที่ธนาคารออมสินครับ สองธนาคารนี้เนี่ยก็จะ มาเอาข้อมูลทั้งหลายมาดูนะครับในช่วงเดือนประมาณมกราคมประมวลให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปสู่การเจรจานะครับในขั้นตอนการเจรจาเนี่ยครับได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับก็คือจากทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่จะเข้ามาช่วยทำให้เจ้าหนี้ลูกหนี้และก็ธนาคารที่จะรับเงินนะครับรับโอนหนี้เข้าระบบเนี่ยสามารถที่จะมาตกลงกันได้นะครับธนาคารที่จะเข้ามานอกจากธกส.และออมสินแล้วก็จะมีทั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมธนาคารกรุงไทยและธนาคารอิสลามนะครับก็จะเข้ามาช่วยในการรับหนี้ตรงนี้เข้ามาสำหรับรายละเอียดหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนครับว่าการโอนหนี้เข้ามาสำหรับเกษตรกรในธกส.นั้นถ้าเป็นหนี้ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับก็จะอาศัยผู้ค้ำประกัน2คนนะครับถ้าเป็นระหว่าง 100,000 บาทขึ้นไปถึง 200,000 ก็จะเป็นอย่างน้อย5คนนะครับส่วนกรณีของธนาคารอื่นๆนั้นนะครับหลักประกันที่จะใช้นั้นก็คือว่ามีผู้ค้ำประกัน1คนสำหรับหนี้ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับแล้วก็สำหรับ 100,000 บาทขึ้นไปถึง 200,000 ก็จะใช้ผู้ค้ำประกัน2คนนะครับซึ่งผู้ค้ำประกันนั้นต้องมีรายได้รวมกันแล้วไม่น้อยกว่า10%ของวงเงินกู้นะครับอันนี้ก็คือ การพยายามที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบเนี่ยให้เข้ามาสู่ในระบบนะครับให้ครบวงจร เป็นครั้งแรกนะครับผมเรียนครับแน่นอนครับว่า เมื่อโอนหนี้เข้ามาแล้วเนี่ยการผ่อน คลายเงื่อนไขเกี่ยวกับการกู้นะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งกำหนดเอาไว้นะครับว่าจะไม่เกิน12%ใน3ปีแรกต่อปีนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นก็จะมีการทำสัญญาเงินกู้ที่มีระยะเวลายาวถึง8ปีนะครับยกเว้นทางลูกหนี้เนี่ยต้องการที่จะหรือสมัครใจที่จะทำสัญญาสั้นกว่า8ปีเองนะครับนอกจากนั้นครับจะมีโครงการที่จะไปช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการ ฝึกอบรมฟื้นฟูในเรื่องของอาชีพนะครับในเรื่องของการทำรายได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจครับว่าเราไม่ได้เพียงแต่ว่า เลื่อนปัญหาออกไปนะครับเพราะว่าในที่สุดแล้วถ้าหากว่าผู้ที่เป็นหนี้นั้นไม่สามารถที่จะมีรายได้ไม่สามารถที่จะมีโอกาสไม่มีอาชีพก็คงไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้นะครับแม้ว่าเงื่อนไขการชำระหนี้จะมีผ่อนคลายหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับถือโอกาสเรียนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่รัฐบาลกำลังเดินหน้าเข้าไปที่จะช่วยเหลือนะครับก็คือในเดือนธันวาคมเช่นเดียวกันครับจะมีการเปิดการลงทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนคนพิการนะครับซึ่ง มีเป้าหมายว่า เราจะสามารถจ่ายเบี้ยคนพิการให้กับคนพิการทุกคนนะครับครบถ้วนได้ในเดือนเมษายน 2553 เป็นต้นไปนะครับนี่ก็เป็นงานสำคัญในแง่ของเศรษฐกิจนะครับทั้งในส่วนที่เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งในส่วนที่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเฉพาะกลุ่มที่ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ผมขอเรียนต่อนะครับว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ผมไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกนะครับเพื่อติดตามเรื่องของโครงการประกันรายได้เกษตรกรแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวอายุสั้นและเรื่องอื่นๆนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นครับขอใช้เวลาที่จะพูดถึงการทำงานของรัฐบาลหรือมติคณะรัฐมนตรี ในบางเรื่องนะครับรวมทั้งงานที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าด้วย ในสัปดาห์นี้นะครับรัฐบาลได้มีการพิจารณาโครงการหนึ่งครับซึ่งเป็นปัญหามาโดยตลอดคือโครงการที่เรียกว่า Elite Card นะครับคือรัฐบาลในอดีตไปขายบัตรนะครับที่ให้สิทธิพิเศษกับคนที่มาซื้อบัตรนี้ในราคา1ล้านบาทครับ แล้วก็โฆษณาว่าเขาสามารถมาท่องเที่ยวใช้สิทธิพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจลงตราเข้าเมืองไปจนถึงเรื่องการใช้สนามกอล์ฟสปาต่างๆเนี่ย ความจริงก็คือว่า บริษัทที่ทำเรื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะระดมสมาชิกเข้ามาได้เนี่ยประมาณ 2,500 คนนะครับโดยประมาณก็มีเงินเข้ามาประมาณ 2,500 ล้านบาทแต่ว่าถึงวันนี้เนี่ยครับเงินตรงนั้นเกือบหมดแล้ว นะครับในขณะที่คนที่เข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ต่างๆได้อีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ขาดทุนค่อนข้างมากเกือบทุกปีนะครับรัฐบาลก็ต้องเข้ามาพิจารณาในเรื่องนี้นะครับครั้นจะไปเลิกโครงการเสียทีเดียวทันทีเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาทางกฎหมายถูกฟ้องร้องขึ้นมาที่สำคัญที่สุดก็คือว่าประเทศไทยก็อาจจะเสียชื่อเสียงไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นโครงการซึ่งเคยมีรัฐบาลไทยเนี่ยไปรับรองเอาไว้ถึงสิทธิต่างๆถึงเวลาแล้วเนี่ยถ้าไปเลิกเสียและคนเหล่านี้ ไม่มีสิทธิ์ต่อไปก็คงจะเป็นปัญหาทั้งเรื่องชื่อเสียงทั้งทางกฎหมายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นขณะนี้ แนวทางที่รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาก็คือว่าเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนที่สนใจจะมาทำธุรกิจแบบนี้นะครับซื้อโครงการออกไปนะครับโดยจะกำหนดเป็นเงื่อนไขว่าคงต้องรับในเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินความรับผิดชอบทางกฎหมายไปทั้งหมดนะครับภาครัฐจะยังคงสนับสนุนก็คือในส่วนที่เป็นสิทธิที่จำเป็นต้องใช้อำนาจของรัฐนะครับเช่นสิทธิพิเศษในเรื่องของการตรวจลงตราหรือว่าในเรื่องของการเข้าเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนเงื่อนไขสมาชิกใหม่ภาคเอกชนที่สนใจจะไปกำหนดอย่างไรก็สามารถที่จะทำได้นะครับเบื้องต้นก็จะให้ทางกระทรวงการคลังกับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยครับไปเขียนเงื่อนไขนะครับมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เอกชนเนี่ยเข้ามารับซื้อโครงการนี้นะครับเงื่อนไขก็คงจะเสร็จภายใน30วันนะครับและหลังจากนั้นประมาณ60วันนะครับไม่น่าจะเกินนั้นก็คงจะมีความชัดเจนว่ามีภาคเอกชนที่สนใจจะเข้ามารับตรงนี้ไปหรือไม่นะครับนี่ก็คืองานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับในการมาสะสางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมมีกำหนดการที่จะเดินทางไปเยือนกาตาร์นะครับซึ่งเป็นการ เปิดความสัมพันธ์นะครับตั้งแต่ผมเข้ามาก็คือเป็นการเดินทางครั้งแรกไปยังกลุ่มประเทศตะวันออกกลางนะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถเพิ่มพูนในเรื่องของการค้าการลงทุนเพราะว่าในส่วนของตะวันออกกลางนั้นก็มีศักยภาพที่สูงมากนะครับแล้วก็จะเป็นความร่วมมือไม่เพียงเฉพาะในส่วนระหว่างไทยกับกาตาร์แต่ว่าในระหว่างอาเซียนกับประเทศในภูมิภาคนั้นด้วยนะครับนอกจากนั้นครับในสัปดาห์หน้านั้นก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของสมัยประชุมนี้รัฐบาลก็ตั้งใจที่จะผ่านกฎหมายสำคัญอีกหนึ่งฉบับก็คือกฎหมายที่จะจัดตั้ง กลไกการบริหารราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปซึ่งก็จะถือเป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งในการผลักดันนโยบายของรัฐบาลแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับสุดสัปดาห์ผมก็มีกำหนดการที่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะไปร่วมประชุมประจำปีในส่วนของสภาหอการค้าและก็สภาอุตสาหกรรมนะครับเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นบังเอิญก็มีข่าวคราวในเรื่องของการเดินทางไปเชียงใหม่นะครับผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า มีตัวอย่างของจังหวัดซึ่งขณะนี้นะครับได้ทำงานกันอย่างดีประสานงานกันระหว่างนักการเมืองทุกฝ่ายรวมทั้งท้องถิ่นด้วยคือที่จังหวัดเลยครับที่เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเป็นแบบอย่างของการสมานฉันท์นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้รัฐบาลหรือรัฐมนตรีเนี่ยไปทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะเขาเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นการช่วยพัฒนาศักยภาพของจังหวัดนะครับแล้วก็ช่วยการพัฒนาประเทศส่วนความแตกต่างในทางการเมืองก็แสดงออกอยู่ในกรอบของระบบรัฐสภาในกรอบของกฎหมายก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ที่ทางภาคเอกชนไปจัดงานที่เชียงใหม่ก็หวังจะเห็นการสมานฉันท์ลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็ตั้งใจที่จะไปร่วมงานนี้นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเพราะผมมั่นใจครับว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่เกือบทั้งหมดนะครับก็ต้องการที่จะลบภาพลักษณ์ของเชียงใหม่ที่มีปัญหาความรุนแรงเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากปัญหาในทางการเมืองเพราะฉะนั้นอยากจะให้ช่วยกันนะครับในการที่จะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยของเราจะต้องเดินหน้าไปนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวขึ้นมาอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังแล้วก็ยังมีปัญหาหลายปัญหาของพี่น้องประชาชนอีกมากที่รอคอยการแก้ไขนะครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศการลงพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยพิจิตรและพิษณุโลกครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับท่านนายกอภิสิทธิ์นะครับซึ่งวันนี้ผมประพจน์ผู้ทองคำรับหน้าที่มาดำเนินรายการครับมาติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่มีภารกิจราชการใน3จังหวัดนะครับก็คือพิษณุโลกสุโขทัยและก็จังหวัดพิจิตรซึ่งในขณะนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีมาที่อุทยานประวัติศาสตร์ที่สุโขทัยครับภารกิจสำคัญที่จะมาติดตามโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรและก็โครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งเดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยกับพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับถึงผลดีถึงภาพรวมของนโยบายการประกันรายได้รวมถึงผู้เกี่ยวข้องกับโครงการดังกล่าวด้วยนะครับเราไปติดตามภารกิจของท่านนายกกันเลยครับ ภารกิจแรกของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากมาถึงจังหวัดสุโขทัยนะครับได้เข้ามาในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอันดับแรกก็ไปกราบสักการะนะครับอนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงนะครับหลังจากนั้นก็เดินมาที่ภาคประชาชนนะครับที่มีหน่วยงานราชการแล้วก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับด้วยดนตรีมังคละนะครับแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวสุโขทัย
ไปรัฐสภารัฐสภากำลังใจให้นะคะ
การต้อนรับของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจากชาวบ้านสุโขทัยนั้นเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากครับชาวบ้านโอบล้อมบางคนหอมบางคนกอดบางคนจูบโอ้โหเรียกว่าชาวบ้านชื่นใจและก็มั่นใจครับในสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศแล้วก็ทำอย่างที่สิ่งที่ประกาศไว้